เครื่องดื่มโปรหนึ่งร้อยห้าสิบมีวิตามิน บี สาม บี หก และ บี สิบสอง ขอบคุณเครื่องดื่มโปรไวต้าสดชื่นมีโปรไบโอติกไบโอนอกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเซียมและวิตามินซีสูงขอบคุณน้ำยาบ้วนปากพร้อมด้วยสบู่เหลวอาบน้ำแปลงต้นมานิโรสรวมถึง ที พี ไอ ไบโอแซน และ ที พี ไอ Green Alkaline Wash ขอขอบพระคุณครับ
อ่ะตามกันต่อนะครับยกนี้ยกสามเดินเข้าหาครับตัวใหญ่โล่ทองอ้าวอ้าวอ้าวโหนโหนบิดไปบิดมามามาดูดวลดวลในกันว่าตีกันไม่หยุดเลยครับยกนี้มีศอกด้วยครับอ้าวตีไปโล่ทองลูกกอกลูกกอกกดมาครับ
นะ มาลูกลูกกรอกต้องเก่งลูกกรอกต้องเก่งลูกกรอกเพชรด้วยนะน้ำเงินโล่ทองโล่ทองเอ้าเตะยาวๆเอ้านายคู่แรกอย่างนี้แล้วนี่คู่แรกอย่างนี้แล้วอ่ะเอ้าลูกกรอกเพชรกับโล่ทองเล็กๆนี่ร้อยสิบเอ็ดนี่โอ้โหต่อยกันนี่ไม่มีเหนื่อยไม่มีเหนื่อยเอ้า
ครับโอ้โหนี่ครับมาประเภท นี่ครับวาดที่มวยเอกมาขยับโอ้โห มาลูกกอกเพชรจี๊ดจ๊าดเหลือเกินแต่ว่าโล่ทองครับมาแกจะเดินตะคุบอือหือดูโอ้โหนี่ครับมาคู่แรก โอ้โหตอนนี้มาแฟนๆนี่เสียงแตกแล้วคุณน็อต
ไม่ดูไม่ได้จริงๆนะครับนี่คือรายการมวยของทุกท่านครับมวยมันวันศุกร์อ้าวแข้งขวาไปครับอ่าชนแต่ตัวเล็กเด้งตีครับอ่านัวเนียนัวเนียใครยุบใครย่นไม่ได้ตีไปเอ้าดันตีคืนตีไปอ้าวอ้าวกดมาตีคืนครับโอ้ไฟแลบเลยครับวงในครับ
อ้าวแม่ไฟแดงนะครับลูกกรอกเพชรน้ำเงินโล่ทอง โอ้โหดูดิรูปร่างพอๆกันเลยอ่ะเอ้า ซัดเข้าไปนี่โล่ทองโล่ทองเสียบไปลูกกรอกโล่ทองมาล็อกแม่แกล็อกบนเลยนะครับโล่ทองโอ้ สูงกว่าแล้วล็อกบนด้วยเอาลูกกรอกลูกกรอกทำไงลูกกรอกเอาหิ้วหิ้วหิ้วเอาหิ้วโอ้เริ่มหิ้วได้เลยนะครับลูกกรอกเอา
โอ้โหนี่ครับมาแฟนๆชอบแบบไหนครับมาตัวเล็กแต่จี๊ดจ๊าดแต่ว่านี่ครับน้ำเงินมวยเข่าเครื่องกำลังจะติดครับโอ้โหโล่ทองมานี่ครับมาลูกกอกเพชรดูโอ้เสียเปรียบรูปร่างแต่ว่าอาวุธไม่เสียเปรียบครับโอ้โหแต่ว่านี่ครับมาวงในวงในโอ้จะแย่งอาชีพเลยเหรอคุณรอต
กินอะไรกันมาครับซ้อมกันแบบไหนครับโอ้โหออกอาวุธกันไม่หยุดซ้ายหมัดจิ้มท้องอ่าไหนไหนต่อตัวเล็กเด้งแม่มันใกล้เชือกมันใกล้เชือกกรรมการแยกก่อนครับ
อ้าวแดงนะครับลูกกรอกเพชรน้ำเงินโล่ทอง แม่ยังไงเนี่ยโล่ทองสองดอกแล้วเอาแทงไปอีกดอกหนึ่งลูกกรอกอย่าเอาซ้ายโอ้ โล่ทองซัดไปสามทีเอาตีไปตีไปตีไปเอาทำได้ทำไปเอาตีไปอีกเอาโล่ทองเอาจึงลูกกรอกมา
เอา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 แม่อย่ายุบอย่าย่นอย่ายุบอย่าย่นครับแม่มีจังหวะนิดนึงนี่ต่างคนต่างฉายเป็นชุดเลยครับปลายยกสามโล่ทองโอ้ยแต่ว่านี่ครับหมัดศอกก็มา โอ้โหนี่ครับพักกันแป๊บเดียวครับมันจริงๆ อุตรดิตถ์ยี่สิบห้าพฤศจิกายนครับศึกปอพงสว่างบวกเพชรนาคานี่ครับก็สร้างเอาเยาวชนภาคเหนือแล้วครับพวกพิษณุโลกอุตรดิตถ์สุโขทัยเจอกับภาคเหนือตอนล่างว่าโอ้โหมีศูนย์กีฬาห้วยต้มด้วยมาค่ายใหญ่ค่ายดังเพียบเลยครับอ่ะย้ำเลยครับยี่สิบห้าพฤศจิกายนที่อุตรดิตถ์นะครับที่สนามมวยของปอพงสว่างครับ
ตามกันต่อนะครับยกนี้ยกสี่ครับนี่คือคู่เปิดหัวเท่านั้นเอาหมัดไปแข้งไปซ้ายหลุดอ้าวลูกกอกขยับซ้ายอ้าวมาคู่นู่นนี้ผัดกันรุกผัดกันรับดูเดือดเร้าใจเลยครับน้าหมิง
โอ้โหคู่แรกวันนี้อะไรกันเนี่ยอะไรกันจ๊ะลูกกรอกเพชรเอาโล่ทองเอาละลูกกรอกเพชรเอาโล่ทองมาเท ลูกกรอกเพชรเทโล่ทองลงไปเอาเอาไหมเอาไหม
โอ้โห นี่ครับมายกสี่มาตอนนี้มาเป็นลูกกอกเพชรบ้างเดินมาโอ้โหตัวเล็ก โอ้โหเอาตีเข้าไปลูกกอกเพชรเอาโลทองมาขวางไว้กรรมการธงชัยแกะแยกออกมาว่ากันต่อกลางเวทีมาติดเข้าไปลูกกอกเพชร โลทองซ้ายสองแข้ง
อ่าเล็กใหญ่ไม่เป็นไรครับน้ำหนักเท่ากันหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนัวเนียบิดไปตี อ้าวเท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 มาหัวรอดออกไปนอกเชือกทั้งคู่เลยครับ
โอ้โหคู่แรกวันนี้จัดยังไงเนี่ยนี่นะครับณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นี่เรื่องคู่เอาแทงไป โล่ทองแทงไปย้ำว่าเอาลูกกรอกลูกกรอกลูกกรอกยอมง่ายๆได้ยังไงเอาล็อกไว้ล็อกไว้เอายังวัดดวงกันอยู่ยกนี้ยกสี่นะครับเอาฝ่ายแดงลูกกรอกเอาโล่ทองแทงเอารัดเท เท ไปวางเลยวางเลย
โอ้โหนี่ครับมาลุกขึ้นมามองหน้าเลยตัวเล็กผลักตัวใหญ่อ้าวไม่สนครับเปิดเกมบอมต่อไปโล่ทองว่าแต่ว่าลูกกอกเล็ก มาลูกกอกเพชรจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดครับยกสี่ยังหาตัวผู้ชนะอยู่นะครับมาเกมมันยังได้ลุ้นทั้งคู่
นี่แหละครับติดกันทั่วบ้านทั่วเมืองครับมวยมันวันศุกร์ True for You แข้งไปซ้ายมาอ่าลูกกอกลูกกอกแข้งเดินชนตี อ้าวล็อกล็อกตี โอ้โหมันจริงๆครับ
อ้าวแดงลูกกรอกเพชรน้ำเงินโล่ทองคู่แรกนี่จัดยังไงเนี่ยฮะให้แฟนซีจัดซีจัดนี่ลุ้นทั้งเมืองลุ้นทั้งเมืองเตะยัดมายัดมาเอาซ้ายไปโล่ทองจับมาโต้มาลูกกรอกลูกกรอกเพชรเอาซ้ายไปเอาขวาไปสามดอกเอาไหนอะเทกระจาดทีเดียวความไปเลยทีเดียวนะครับโล่ทอง
โอ้โหน้ำเงินทำท่าจะมาจะมาครับมาไปเสียจังหวะสุดท้ายอ้าวไม่เป็นไรว่ากันต่อว่ากันต่อมาติดเข้าไปติดเข้าไปโล่ทองโอ้โหนี่ครับเดี๋ยวต้องดูนะครับแฟนๆมาลูกกอกเพชรใบแดงดูเหมือนจะมั่นใจผ่อนเกมนี่แหละครับมาลองลองที่จะทำได้ของน้ำเงินโล่ทองหมดเดิมขอขอบพระคุณครับ
อ่ะตามกันต่อนะครับยกสุดท้ายยังน่าสนใจครับนี่แค่คู่เปิดหัวเท่านั้นนะครับมวยมันวันศุกร์อ้าวแข้งไปเอาละครับอะไรก็เป็นไปได้ซ้ายคืนขวาซ้ายมามาแข้งแข้งเป็นหลักวงในจับได้อ่ะล็อกขวางไว้มาตัวเล็กพยายามจะขวางตัวใหญ่ก็ยกได้ไหมโอ้โหแข้งขายาวจริงครับ
โอ้โหคู่แรกวันนี้จัดยังไงเนี่ยเฮ้อเฮ้อเฮ้อลูกกรอกเพชรแดงน้ำเงินโลโลโล่ทองเอาติดติดเอาขวาก็กระเด็นกระดันกระเด็นกระดอนไปเอาเอาขวามา ลูกกรอกลูกกรอกเอาลุยลูกกรอกลูกกรอกตั้งหลักตั้งหลักเอาโอ้แกเล็มไปเรื่อยนะครับโล่โล่ทองเอาหมัดไปเอาขวาตามมา โจมโจมตีเลยนะครับลูกกรอกเพชรโจมตีแล้วโจมตีแล้ว
โอ้โหโอ้โหนี่ครับมาผ่านไปหนึ่งนาทีของยกสุดท้ายครับอ่ะ นี่ครับมากองเชียร์ฝ่ายน้ำเงินบอกว่ามาต้องเดินเบียดเดินไปทำให้ต่อเนื่องหน่อยโล่ทองโล่ทองโอ้โหแต่ว่าลูกกอกเพชร มาแก แกร่งจริงๆอ่านี่ครับมีลูกเสียจังหวะนิดนึงอ่าแล้วครับมาเริ่มเริ่มเสียงเชียร์เสียงมาเสียงเฮฮามาแล้วมาแล้วครับน้ำเงิน
อ่าพยายามจะเร่งเต็มพิกัดเหมือนกันครับโล่ทองอ่าแม่มันใกล้เชือกใกล้เชือกกรรมการแยกก่อนครับเวลายังเหลืออีกเยอะเลยนะครับเกือบหนึ่งนาทีครึ่งเลยครับ
เอาลูกกรอกเพชรถอยยังไงอ่ะถอยนี่รับไม่อยู่นะโล่ทองมีโอกาสแล้วเอาไล่ไล่เอาลูกกรอกเพชรไม่ไม่เข้าแล้วนะครับโต้เอาแหมติดติดเอาติดไปเรื่อยเอาติดไปแม่ก็ทำเยอะแต่ติดนะครับเอาเอาอีกอย่าหมดอย่าหมดอย่าห้อยนะอย่าเอาเอาแทงโอ้โหลูกนี้แทงลูกเดียวนี่รัดเลยนะครับรัดเลยเป็นงูเหลือมไปเลยทุ่มลูกนี้ลิเก ลูก
โอ้โหนี่ครับอ้าวอย่าพึ่งท้ออย่าพึ่งท้อโล่ทองความพยายามดีแล้วครับแต่ว่านี่ครับมาเจ้าลูกกอกเพชร โอ้โหแกเก็บอาวุธได้หมดเลยแล้วครับอ้าวมาอีกหนึ่งนาทีดูตอนนี้ต้องพึ่งของหนักของแรงแล้วนะคุณน็อต
อ่าแข้งนี่ทิ้งไว้ที่ค่ายก่อนครับต้องหมัดศอกแล้วนะครับแต่ดูว่าอ่อนแรงลงไปเยอะเลยครับดูครับระบบการหายใจก็เริ่มจะมีปัญหาครับต้องอ้าปากครับ โอ้โหสุดๆเลยครับคู่นี้สมราคานะครับชกออกทีวีชกคู่เปิดหัวมันต้องแบบนี้ครับน้าหมิง
นี่แหละครับคู่แรกวันนี้โหสะใจแล้วนะครับสะใจแฟนมวยทั้งทั้งเมืองเลยทีเดียวนะครับหนุ่มโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับในเรื่องคู่มวยมวยไทยนี่ไม่ต้องห่วงเลยคู่แรกลูกกรอกเพชรแดงน้ำเงินโล่ทองช้าเลยนะครับโดนเทกระจาดแหมนี่ระบบการหายใจต้องนึกถึงเลยนะมวยไทยต้องซ้อมไม่เยอะนะทั้งเช้าทั้งเย็นต้อง นี่เลยครับ นี่ศิลปะแม่ไม้มวยไทยนี่ถ้าบอกเกิดว่าทั่วโลกนะน้ำหนักเท่ากันรูปร่างไม่สรีระไม่เสียเปรียบเยอะนะครับก็กินนักมวยไทยยากว่างั้นเถอะเอาฝ่ายแดงวันนี้ลูกกรอกเพชรน้ำเงินโล่ทองชกในพิกัดน้ำหนัก ฝ่ายแดงร้อยสิบเอ็ดน้ำเงินร้อยสิบปอนด์นะครับหมดยกสุดท้ายนะครับรอสักครู่เดียว รอกรรมการผู้ห้ามบนเวทีก่อนนะครับแต่ว่าภาพก็ปรากฏแล้วนะครับบนเวที รับใบแรกก่อนนะครับ แล้วก็ ข้ามมาใบที่สอง แล้วก็สุดท้ายนะครับ ใบหลัง แดงนะครับแดงวันนี้ลูกกรอกเพชรนะครับลูกกรอกเพชรนี่แม่แข็งแรงมากเลยนะครับห้ายกยังสบายสบายเป็นผู้ชนะคะแนนนะครับ